ยูสวัสดีครับ ผมนะไปริมพันแฮวันนี้มาอยู่ในเกม Home Sweet Home Online วู้ฮู้ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นยายคำกันนะผมมาดูดีกว่าว่าวันนี้ยายคำจะได้กินซอยจุ๊แซ่บๆกันหรือเปล่านะ ไปดูกันได้เลยทุกคน let's go เอาล่ะก็มาอยู่กับด่านโรงพยาบาลร้างตึกบีนะจ๊ะด่านที่ต้องบอกว่าเจนเนี่ยนะ ไม่ค่อยชอบเพราะอะไรเพราะว่าด่านแม่งโคตรใหญ่เลย <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่าประตูมีคนเปิดไหมรู้สึกจะไม่มีคนเปิดนะในรอบนี้นะเพราะฉะนั้นก็ขอพังประตูแซ่บๆไปก่อนแล้วกันนะมา ประตูบานนี้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเล่นนะไม่ค่อยจะได้เจอนะเว้ยแบบว่าคนนั้นก็มาเปิดก่อนอ่ะอุ้ยน้ำนี่ไม่เป็นไรข้างบนนะข้างบนเปิดแล้วโอ้ไม่ทันซะอีกแล้วดูกันดีกว่าแถวนี้จะมีคนหรือเปล่านะผมกำลังหาคนอยู่นะไหนดูซิเอ้ย นี่ไงนางไอชามานี่เลย <laughs> สักทีสองทีจะดีขึ้นเลยนะจ๊ะนะตัวเสบบัฟเพื่อนวิ่งเร็วนักหลอมเสียเวลาล่านะรู้ไหมนี่เนี่ยมานี่เลยอยากจะตีตูดเด็กดื้อสักทีนึงปูโซ่ไก่ไปหนึ่งกลุ่มมานี่ไอ้ปูตีไม่โดน <laughs> พุ่งนี่ไม่เคยฝังผลได้จริงนะสำหรับผมเนี่ยเวลาเล่นอ่ะโอ้ตายจะตายแล้วแม่มีไว้ทำไมวะพุ่งเนี่ยโอ้ยแสบแสบแสบน้ำอร่อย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 จริงๆ What the fuck มึงหลอนอะไรเนี่ยไอ้ชาไปแล้วหนึ่งศพหาคนต่อไปดีกว่าว่าอยู่ที่ไหนกันนะ มันไปไหนกันหมดวะนี่หาไม่เจอเลย เอ้ยเอ้ยอะไรอ้าว
เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
จัดการอะไรล่ะจ๊ะจัดการอะไรเหรอจัดการยายหรือเปล่า ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเดินหายไปไหนแล้ววะเนี่ยเอ้าทับเสื้อหาย <laughs> ตู้เหรอวะเอ้ย อ้าวตาตู้ด้วยเหรอไม่เอามาด้วยเหรอวะเนี่ยไอ้มานี่เลยตัวแสบแหมตาตู้เหรอตาตู้เหรออ้าวเฮ้ยเบอร์ตีไม่โดนตีไงมึงตันตู้ใส่เจยายอ่ะจ๊ะจะพูดเจ๊เฉยเลย <laughs> ติดไอ้นี่มาหน่อยทุกทีฮะเล่นไอ้อะไรวะเล่นไฟดีพี่มาหน่อย กดโล่ไม่ทัน มึงนะมึงเอ้ยเสียจริงเสียเวลาจริงนะอ้าวไอชานี่หว่าแหมไม่อยู่นี่เองพังประตูแป๊บนึงไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเห็นละแป๊บๆนี่ไงเจอแล้วเอาเห็นไอชาด้วยตัวหนึ่งเข้าตู้อีกแกไอพวกนี้เข้าตู้เก่งนะปึ๊บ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  เฮ้ยออกมาดิออกมาดิอ้าว มีคนโดนหลอกตู้ แม่งปักยันกันอีกแล้วกันจริงๆยันเนี่ยกันซีนเก่งมานี่ดิโอ้ปิดประตูไม่เป็นไรพี่มีโปรโตไกครับน้องมุดไปเลยมุดไปเลยเจอกันหน้าปากท่อนะจ๊ะ ไอ้กดผิด กดผิดปุ่มไปกดตัวชิปเฉยเลยแม่งก็จะฆ่าได้ฆ่าไม่ได้ติดเลนอีกแล้วอ๋อไอชาบัฟอีกเอ้ยตู้ ไปไหนมึงอะ ซอยจุดแซ่บแซ่บ อร่อยดีจังขอบคุณสำหรับอาหารนะจ๊ะไหนดูซิเอ้ยขอไม้สักหน่อยละกันแต่มันมาตีหัวยายเดี๋ยวยายจะน็อกว่าอ๋อเจ็บหัวอะไรเงี้ยมีคนแถวนี้ป่าวะอ้าวมีอีกตัวนึงเหรอวะเนี่ยอ๋อเพิ่งเห็นอ่ะโดนต่อยอีกเจ็บนะโว้ยกูก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะก็ต่อยจางเลยนี่พวกนี้นี่ฮะมานี่สิจะไปไหนเนี่ย วิ่งกันเก่งจริงๆพวกนี้นี่ก็โอ้โหไม่เจอกันเอาทำอะไรวัยรุ่นเอารออะไรรออะไรรออะไรโดดไปสิแหม รอคุณยายเหรอเดี๋ยวพลาดไปไหนแล้วจับขยุมหัวกินเล่นเลย หลอกตู้ไปทีนึงไอ้หลอกตู้ทีนึงอ้าวมันมีจริงๆด้วยวะ หลอกเล่นๆแล้วนะเพราะนึกว่ามันจะไม่มีซะอีกแม่งเอามาด้วยกันเฉยเลยอ้าวมีคนโดนหลอกตู้ไปแล้ว2คนด้วยตัวเดียวกันเลยอ้าวตู้อีกแล้วอ้าว <laughs> โอ๊ยโดนต่อยหลอกตู้ได้อีกแล้วเอ้ยทำไมแกงนี้ชอบโดนหลอกตู้วะอ้าวลงลิฟต์ไปดิลงไปเลยลงไปเลยแล้วก็เจอด้านหน้าปากท่อละจ้าไอ้ปากนี้ปะจ้าไปไหนมานี่แหม แซบแซบเด้อแซบแซบ โอ้มันอยู่ไหนเอ้ากำลังหาอยู่ดีเลยว่าเซอร์ไปไหนกันหมดแม่งมันอยู่ตรงนี้กันนี่เองมีตันตู้วัดใจรู้ไม่ต้องเลยไม่ได้กินหรอกซอยจุ๊แซบแซบคนนี้ตายยังวะจำไม่ได้ละ อ้าวแตกไปหนึ่งตัว <laughs> เมื่อกี้มันมีคนติดพิธีไว้พิธีแล้วข้างบนมันอยู่ตรงแถวนี้แหละเดี๋ยวสักครู่นึงดีกว่าว่าคนเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะแถวพิธีแถวที่เพิ่งติดไปนะเอ้ยเอ้ยอะไรอ้าวนางมิวมิวเกมนี้มีมิวด้วยเหรอวะเพิ่งเห็นไม่ได้สังเกตเลยเกมนี้ทั้งเกมแม่งหายหัวไปไหนมาวะเนี่ย มานี่ นี่แน่ไอ้ที่อยู่ในมือต่อยมาเลยก็ได้ด้วยมันไม่มีผลอะไรถ้าไม่ใช่ออฟอะมันต่อยไม่ตันหรอกอ้าวโดดอีกแล้วต้องเป็นเซอร์เกมนี้ชอบโดดกันเก่งเหลือเกินข้อเข่าไม่แข็งแรงกันจังเลยนะชีวิตถ้าเป็นชีวิตจริงที่ผมโดดผมโอ้โหข้อเข่าอักเสบแล้วมั้ง เดี๋ยวนะอันนี้ไงเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆด้วยมันแต่พูดเพลินแต่เห็นนะไอชามานี่เลยตัวแสบตัวบัฟเพื่อนเหรอจริงๆที่ผมยังไม่เข้ามีเพราะว่าผมยังเหลือไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะตายแล้วเดี๋ยวประตูมันจะเกิดนะ เดี๋ยวเอ้ยไอชาเอาเอลิลิกมาเหรอลิลิกกินน้ำสองทีอ่ะแหมของดีซะด้วยเรามีเจจะมาเก็บสี่ไม่ใช่เจยายจะเก็บสี่ติดคำว่าเจอีกแล้วโอ้โห เล่นเลยเป็นรีวิวมากเกินไปก็จะประมาณนี้ดื้อๆหน่อยนะครับนะอ้าวสวนกระแสเหรอจ๊ะไม่ฆ่าหรอกมาขอรีบหาก่อนว่ารีวิวมันจับวิญญาณแล้วน่าจะมาชุบปะเนี่ยสภาพอย่างเงี้ยอยู่ไหนวะวิญญาณวันนั้นอ่ะมันตายข้างล่างนี่นาไปไหนแล้ววะเอ้ยชุบปะเนี่ยอย่าชุบ
Heroes never die.
นั่นไงแม่ชุบมาแล้ว เสียเวลาไล่อีกอะเอ้ยมาคำกินสักหน่อยกัน เสียงเท้านี่นะเมื่อกี้นี่เสียงเท้าบนหัวนะมานี่เลยเสียงเท้าเหรอเท้ากันอ้าวสวัสดีมิวมิวนี่ไงบอกเราต่อยมาเลยที่สองไปที่จะต่อยมันก็ได้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วอะนะต่อยมาต่อยมาอยากกินตับอ่อนนางมิวมิวนี่ไงมึงมานี่เลยขอแซบๆตายหาไปหนึ่งตัวแล้วมานี่มานี่ไปไหนแล้ววะไอออฟเนี่ย โอ้มันไปไหนกันหมดมาได้หาไม่เจอโดนมาชุบมาแล้วเนี่ยเฮ้ยอ้าวอยู่นี่นี่เองแหมอ้อยเจ็บนะไปไกลๆอะไรอ่ะแหมคนบอกกันแต่เดินมาหาเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เอา <coughs> มานี่ซอยจุดแซ่บๆอร่อยอร่อยขอบคุณครับที่เลี้ยงครับไปหาไปได้หนึ่งตัวนางมิวมิวไปไหนประตูมันเปิดแล้วเราต้องรีบหาแล้วเฮ้ยแต่ก่อนขอกินน้ำอ่ะ อร่อย อุ้ยยา เอ้า เดินมาเจอพอดีด้วยแจม เรียบร้อยซอยจุแซ่บแซ่บ แซ่บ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 เด้อ อร่อยจริงๆหมดวง4คนโอ้โห ไม่คิดจะเล่นใหญ่ครับแล้วเก็บสีได้แม่งมันเลยโคตรยากผมจะบอกให้ทุกคนยากมาก อ้าวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าคลิปนี้มาลองพากดูนะผมนะไม่รู้ทุกคนจะชอบไหมเป็นแนวใหม่อยากลองทำดูสักครั้งนึงนะผมนะถ้าชอบเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ได้นะอยากทำอีกก็บอกได้นะผมนะคลิปนี้เอาจริงก็เล่นมานานแล้วล่ะกว่าคลิปนี้จะปล่อยนะมาติดตารางเวลาอะไรหลายอย่างก็เลยไม่ได้ปล่อยทันทีหรอกนะก็ถ้าชอบคลิปอะไรอย่างนี้เนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ได้นะผมนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสำหรับทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ
I'm the bad guy. Duh.